ผมผมเปรียบตัวเองเหมือนเป็นคุณหมอแล้วกันเป็นคุณหมอไอทีเนาะถ้าไปอยู่ในมือคนอื่นอ่ะเขาจะทำได้แบบเราหรือเปล่าเรารู้สึกว่าอาชีพเนี้ยมันค่อนข้างสำคัญทั้งรอยยิ้มทั้งความสุขที่เขาได้กลับคืนมาเนี่ยมันเป็นเพราะเราอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจจริงๆ สวัสดีครับผมชื่อแบงค์นะครับเป็นเจ้าของร้าน MacDrive นะครับอยู่ละแวกทาวน์อินทาวน์ลาดพร้าวเก้าสิบสี่นะครับเปิดมาประมาณแปดปีละก็มีลูกค้าค่อนข้างพอสมควรส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเฉพาะทางครับเพราะว่าร้านผมจะเป็นค่อนข้างร้านที่เป็น specialist about Apple เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าเฉพาะทางที่ใช้อุปกรณ์ Apple เป็นหลักอุปกรณ์ iPad iPhone AirPods Apple Watch ซ่อม Mac อะไรพวกนี้ครับในลักษณะนี้ ผมเคยไปเปิดร้านอยู่ร้านหนึ่งก่อนอันนั้นก็คือเป็นลูกจ้างเขาไปเหมือนไปฝึกงานครับผมได้จบจากงาน Apple มาแล้วก็มาทำเป็นลูกจ้างเขาอยู่ประมาณสามปีนะครับแล้วก็เลยได้มาเปิดร้านเป็นของตัวเองในช่วงประมาณปีห้าหกถึงห้าเจ็ดประมาณนี้ครับมาเปิดร้านของตัวเองก่อนหน้าร้าน MacDrive เนี่ยประมาณสองปีนะร้านนั้นอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งซึ่งตรงนั้นก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จก็คือเจ๊งอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าค่าที่นู่นนี่นั่นพิษเศรษฐกิจหลังน้ำท่วมเลยครับปีห้าหกประมาณเนี้ยพอเจ๊งปุ๊บก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ฐานลูกค้าผมส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้เพราะว่าด้านหลังจะเป็นทาวน์อินทาวน์ทาวน์อินทาวน์ก็จะเป็นหมู่บ้านของ Production House ทั้งหมดเลยรวมถึงกองถ่ายนู่นนี่นั่นทุกอย่างมันก็จะอยู่ในนี้เพราะนั้นทุกคนใช้ Mac มันก็เลยกลายว่าเราอะทำ Mac มาก่อนอยู่แล้วแต่พอได้มีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้ได้มีพื้นที่ตรงนี้ก็เลยกลายว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้ากลุ่มตรงนี้พอดีเลย ผมมองว่าเหตุที่ได้เข้ามาซ่อม Mac จริงๆอ่ะมันเป็นจังหวะชีวิตผมด้วยที่มันโชคดีได้เข้าไปร่วมงานกับ Apple ตั้งแต่เรียนจบมันก็เหมือนกับว่าเรามีความชอบมาก่อนแล้วพอมีความชอบมาก่อนปุ๊บได้รับโอกาสที่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันทางของเราอ่ะเราก็เลยไปให้สุดในทางของเราผมเรียนจบใช้เวลาสามปีครึ่งแล้วผมก็เริ่มเร็วกว่าคนอื่นพอเริ่มเร็วกว่าคนอื่นปุ๊บก็มีโอกาสที่ดีได้ไปร่วมงานกับ Apple เลยร่วมงานกับ Apple เสร็จปุ๊บเมื่อประมาณสองปีที่แล้วผมก็มีโอกาสได้ไปออสเตรเลียทำงานกับ retail ของเขาเป็น Authorized Service Provider ของ Apple นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายว่าเราชอบเราได้รับโอกาสสิ่งที่เขาคิดมาให้เราได้ใช้งานเขาค่อนข้างคิดรัดกุมมาหมดทุกอย่างแล้วก็เลยค่อนข้างที่จะแบบอินกับอุปกรณ์ของ Apple แล้วเราซ่อมเองด้วยเนี่ยเราก็จะรู้เรื่องของ Technical Term ของเขาก็ยิ่งทำให้เราแบบลึกเข้าไปอีกว่าอ่าโอเคเขาผลิตมาแบบนี้เราสามารถจะให้บริการกับลูกค้าเนี่ยได้ถูกวิธีหรือว่าให้บริการลูกค้าในลักษณะที่มันควรจะเป็นของการที่เขาผลิตอุปกรณ์แบบนี้ขึ้นมา โอ้เยอะมากครับเยอะมากความภูมิใจนี่คือเยอะมากผมเปรียบตัวเองเหมือนเป็นคุณหมอแล้วกันเป็นคุณหมอไอทีเนาะเรารู้สึกว่าอาชีพเนี้ยมันค่อนข้างสำคัญสำคัญเพราะว่าผมมองว่าอย่างเช่นพอทุกอย่างมันเป็นหนึ่งอวัยวะตรงนี้ไปแล้วเนี่ยมันทำให้สมมติว่าของเขาเนี่ยข้อมูลหายเนี่ยเริ่มไม่ได้ละเริ่มมีปัญหาละซึ่งผมเคยเจอเคสหนักๆเยอะตกน้ำทะเลรถเหยียบตกตึกแม้กระทั่งตกกระทะแบบน้ำเดือดเดือดอยู่ตกกระทะพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยครับใส่ไว้ในกระเป๋าเขาอยากได้ข้อมูลซึ่งข้อมูลอ่ะมันคือทุกอย่างเขารูปลูกเขาหรือว่าสิ่งที่เขาย้อนกลับไปถ่ายไม่ได้ละผมสามารถ recover พวกนั้นกลับมาให้เขาได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่เรารู้สึกว่าถ้าไปอยู่ในมือคนอื่นอ่ะเขาจะทำได้แบบเราหรือเปล่าอ่าหรือเวลาเราเห็นลูกค้าที่เขาคาดหวังเยอะๆแล้วเรา return สิ่งที่เขาอยากได้มากกว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยทั้งรอยยิ้มทั้งความสุขที่เขาได้กลับคืนมาเนี่ยมันเป็นเพราะเราอันนี้มันคือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้รักษาคนก็จริงเรารักษาอุปกรณ์ที่เขารักแล้วผมก็รักในอุปกรณ์ที่เราซ่อมมันก็เลยเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างที่จะ proud to present ได้ว่าโอเคเราซ่อมในอุปกรณ์ที่ทุกคนรักในแบบที่เรารัก ผมมองว่าอันดับแรกเลยไม่ต้องอาชีพสายอาชีพช่างหรอกผมมองว่าคุณสมบัติพื้นฐานของการให้บริการผมมองว่าอย่างแรกเลยจากที่เจอนะคือจรรยาบรรณกับลูกค้าสองความซื่อสัตย์สองอย่างเนี้ยผมมองว่าเป็นอันดับต้นๆไม่นับเรื่อง skill ไม่นับเรื่องชั่วโมงบินที่ผมรู้สึกว่าลูกค้าได้ให้การไว้วางใจกับผมเยอะเนื่องด้วยเขาเห็นว่าเราอ่ะจริงใจเราให้บริการเนี่ยแล้วเราสามารถจะให้ดูได้เลยว่าเราใส่อุปกรณ์อะไรให้กับลูกค้าก่อนที่เราจะปิดผนึกให้เขาไปใช้งานอันเนี้ยผมมองว่าเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่ผมมีแล้วสามารถทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับอืม เครื่องตกน้ำหนักๆแล้วก็ขึ้นแบบขึ้นออกไซด์เขียวๆแบบเต็มบอร์ดเลยตอนนั้นผมจำได้เป็น MacBook Air ซึ่งลูกค้าอยากได้ข้อมูลอีกเช่นกันซึ่งอุปกรณ์พวกเนี้ยถ้าเราไม่ทำให้เครื่องเขาเปิดได้เนี่ยมันจะ access ข้อมูลไม่ได้เลยเครื่องนั้นเนี่ยหินสุดๆอ่ะผมคิดว่าผมพยายามมาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันกับเครื่องเครื่องเดียวเพื่อให้ลูกค้าได้คอนเทนต์หรือว่าข้อมูลของเขาที่อยู่ข้างในเนี่ยสำเร็จสุดท้ายคือความพยายามสำเร็จครับทุกคนมีความพยายามและทุกคนก็มีความสำเร็จซึ่งตรงนั้นอ่ะผมมองว่าจุดที่สำเร็จของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอันนี้มันก็จะแล้วแต่จุดที่คนจะไปถึงของผมเนี่ยเคสนั้นน่ะผมค่อนข้างภูมิใจเลยรู้สึกว่าวันนี้ที่เรายืนตรงนี้ได้ก็เพราะลูกค้าทุกคนที่มีอุปการะคุณที่แบบว่าค่อนข้างมี value ของผมเขาดันผมให้ผมมีพื้นดินตรงนี้ได้ยืนอยู่ได้ ส่วนใหญ่จะเป็น after service ครับหมายถึงว่าซ่อมไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะกังวลเรื่องที่ว่าซ่อมแล้วจะกลับมาเป็นอีกไหมซ่อมแล้วจะหายขาดไหม ก็เรื่องของตรงนั้นอ่ะผมเติมให้ลูกค้าโดยการที่ว่าผมให้ลูกค้าสามารถเข้ามา access ในบริเวณห้องช่างของผมได้เลย เพราะว่าห้องช่างของผมเนี่ยค่อนข้างจะมีอุปกรณ์ที่มันมีมาตรฐานก็คือของ Hakko นี่แหละ จะให้ลูกค้าได้ดูได้เลยว่าอุปกรณ์พวกเนี้ยที่ผมเอามาปฏิบัติงานให้เขาเนี่ยมันมีมาตรฐานแล้วที่เหลือเนี่ยโอกาสที่มันจะผิดพลาดอ่ะมันก็น้อยกว่า ตรงนั้นอ่ะมันก็เลยให้ความมั่นใจกับลูกค้าได้ว่าเราอ่ะสามารถ handle อุปกรณ์ของเขาได้ในคุณภาพที่มันควรจะเป็น แนวโน้มในอนาคตอ่ะสำหรับร้าน MacDrive อ่ะผมมองว่าผมอยากจะ approach กับลูกค้าด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นแนวทางของร้านอ่ะผมมองว่าผมอยากจะ keep quality หรือว่าอยากจะ keep ความเป็น unique ตรงเนี้ยไว้ผมอาจจะตอบว่าผมก็คงจะไม่มีสาขาเพิ่ม เพราะว่าผมอยาก handle ลูกค้าของผมด้วยตัวผมเองในทุกๆเคส สิ่งที่ควรจะปรับปรุงก็ควรจะเป็นตัวผมมากกว่า เพราะว่าเราจะสามารถรู้ได้ต่อเมื่อเรามี feedback กับลูกค้ากลับเข้ามา เราควรจะปรับปรุงเรายังไง เพราะเราก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวัน เราก็จะมี weak point ของเราว่าวันนี้เรา weak วันนี้เรา fresh ซึ่งเราไม่รู้ว่างานบริการแบบนี้ร้อยคนไม่มีทางประทับใจลูกค้าทั้งร้อยคน ซึ่งตรงนั้นนะผมมองว่าความ improve ของผมอะถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราก็อยากจะให้บริการลูกค้าได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ทุกทุกท่านครับผม ให้ใช้คำว่าเราจริงใจแล้วกัน อุปกรณ์ทุกคนก็ซื้อมาแพง ผมมองว่าเวลาเรามาซ่อมเนี่ยเราก็คาดหวังแหละ เพราะเราจ่ายเงินเราคาดหวังอยู่แล้ว ผมให้ความคาดหวังได้กับอุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน หมายถึงว่าเครื่องมือที่มาให้บริการสำหรับลูกค้าเนี่ยมีมาตรฐาน ผมก็เลยให้ลูกค้าสามารถคาดหวังกับร้านผมได้ว่าผมจะได้ในสิ่งที่ผมและลูกค้าคาดหวัง อันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับทาง Hakko แล้วก็สหรุ่งโรจน์ที่เป็น distributor เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าผมก็จะซื้อกับทางสหรุ่งโรจน์ตลอดนะครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช้ของปลอมเลย จะใช้แต่ของสหรุ่งโรจน์ทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะก็จะต้องยกเครดิตให้อาจารย์ผมนะ เพราะว่าอาจารย์ผมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะคัดสรรเรื่องเครื่องมือพอสมควรในสายงานอาชีพเนี้ยในเรื่องของการซ่อม Mac เนอะผมให้ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปีนะที่เดินทางสายอาชีพเนี่ยแล้วก็ผมมองว่าผมค่อนข้างจะมีโอกาสได้สัมผัสกับเครื่องมือเยอะหลายแบรนด์มากทั้งจีนเออญี่ปุ่นสเปนหลายๆประเทศเลย ผมมองว่า Hakko ยังคงเป็นแบรนด์ที่สามารถให้คุณภาพและราคาที่สมเหตุสมผล ซึ่งของเขาอ่ะผมมองว่าไม่ได้แพงมากถ้าเทียบกับของที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกแบบนี้ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่เป็นแบรนด์ทางยุโรปซึ่งแบรนด์ยุโรปแพงกว่านี้ แล้วถามว่าดีกว่านี้เยอะไหมให้ผมเปรียบเทียบอ่ะผมมองว่าดีกว่านี้ไม่น่าจะเกินถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กับการที่ผมต้องจ่าย สอง เท่าหรือ สาม เท่า ผมก็เลยเลือกเชื่อมั่นใน Hakko แล้วก็ผมรู้สึกว่าเรื่อง budget เนี่ยค่อนข้างสำคัญสำหรับช่างด้วย เพราะว่าช่างอย่างผมเนี่ยก็จะเกิดคำถามว่าเอ้ยทำไมเราต้องจ่ายแพงทำไมเราต้องจ่ายขนาดนั้นกับการที่ใช้แค่อุปกรณ์เครื่องมือในการทำงาน ซึ่งผมมองว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่แค่อุปกรณ์อ่ะมันเป็น สิ่งที่ติดมือช่างตลอดทั้งกล้องทั้ง hot air ทั้งหัวแรงทุกอย่างมันเป็นกระบี่ให้เราได้ไปรบอ่ะมันไม่ใช่แค่อุปกรณ์อ่ะมันเป็นอุปกรณ์ที่เราทำมาหากินกับเขาแล้วผมมองว่า Hakko อ่ะเขาค่อนข้างมีความทนทานสูงเรา ลงทุนซื้อเขาครั้งเดียวใช้เป็นสิบปีเลยครับผมยืนยันได้ว่าใช้งานนานมากๆลงทุนกับ Hakko อ่ะแล้วผมได้ return เยอะกว่าแบรนด์อื่นๆพอมีโอกาสได้สัมผัสบ่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่าเราไว้วางใจ Hakko แล้วก็ไว้วางใจสหรุ่งโรจน์ในการที่ได้นำอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานพวกนี้เข้ามาในประเทศไทย ผมมองว่าอย่ารอช้าครับซื้อเลยครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าของเขามีมูลค่าอย่างเดียวของเขาค่อนข้างสมเหตุสมผลกับราคาเราไม่ใช่การลงทุนระยะสั้นเพราะเราคงไม่มีใครทำงานด้านนี้ สามสี่ ปีเราเลิกส่วนใหญ่ก็จะทำงานด้านนี้กัน เจ็ดแปด ปีถึง สิบ ปี สิบห้า ปีครับยาวๆผมคิดว่าผมใช้อุปกรณ์เขาค่อนข้างนานมากๆเนื่องด้วยที่ว่าเราจ่ายเงินเพื่อลงทุนไปอนาคตละจนถึงวันนี้ประสิทธิภาพเขายังไม่หย่อนเลยผ่านไปประมาณเจ็ดปีแปดปีสำหรับร้านผมเนี่ยตั้งแต่เปิดร้านเลยผมก็จะคอย test อุปกรณ์ผมตลอดด้วยการที่ว่าเขาจะมีเครื่องมือในการ test ว่าหัวแรงเนี่ยปรับเท่านี้แล้วหัวแรงร้อนจริงเท่านั้นหรือเปล่าผมจะคอย test อยู่บ่อยๆเพราะผมจะได้ไม่พลาดผมก็เลยสามารถที่จะ confirm สำหรับเพื่อนช่างได้เลยว่าคุณไม่เสียดายตังค์แน่นอนคุณไม่เสียตังค์เปล่าแน่นอนของเขาดีจริงๆใครที่กำลังมองหาอยู่หามาลองสัมผัสได้เลยกับร้านของตัวเองนะครับก็จะทำให้ร้านเราอ่ะเพิ่มมาตรฐานให้ร้านเราให้ลูกค้าได้เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเขาไว้วางใจเราเหมือนที่ผมได้รับนะครับ ผมขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคนละแวกนี้แล้วกันเนาะร้านผมตั้งอยู่บริเวณลาดพร้าวเก้าสิบสี่นะครับอยู่ติดอยู่ข้างกับโรงเรียนอุดมศึกษานะครับตรงข้ามกับโลตัสทาวินทาวน์ร้านผมไม่ได้ใหญ่ร้านผมเล็กใครที่อยากจะให้อุปกรณ์ของเราที่เรารักเนี่ยแล้วได้ return กลับไปในคุณภาพที่มันใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับของเดิมๆเนี่ยอันเนี้ยไว้ใจผมได้ก็อยากจะเชิญชวนสำหรับคนที่มีความคิดเดียวกับผมแล้วกันเรารู้สึกว่าเรารักในอุปกรณ์เราได้คุณภาพกลับไปใช้งานในสิ่งที่มันควรจะได้รับประสบการณ์ที่ดีกับอุปกรณ์นั้นๆ